นี่คือคูโบต้า รถเกี่ยวคูโบต้า เอส อาร์ เจ หก ของเรา ที่เพิ่งนำเข้ามานะครับ นี่คือ เอส อาร์ เจ หก สวยมากนะครับ ไมล์ร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง มองเห็นไหมเนี่ยไมล์ ร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับไม่มองเห็น ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ ดูนะฮะ ต่อให้สวยยังไงก็แล้วแต่เราก็ยัง นี่ครับ เราก็ยัง service นะครับ นี่ครับ จัดจระบีเปิดฝาทุกตัวนะครับ นี่เห็นไหมครับ เปิดฝาจระบีใหม่ ช่วงล่างสวยกิ๊บ ช่วงล่างสวยมากนะครับผม นี่ช่วงล่าง เราทำอย่างนี้ให้ทุกตัวนะครับ ลูกค้าไม่ต้องรอลุ้นนะครับ จากประสบการณ์ที่เราผิดพลาดมาเราเช็คแค่อัดจระบีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นถอดทั้งหมดนะครับ เป็นถอดทั้งหมดเลยนะครับ เช็คแค่อัดอย่างเดียวไม่พอต้องถอดรื้อออกมาทั้งหมด เพื่อจะได้รู้ว่าลูกไหนมันดีไม่ดีเลย เปลี่ยนมันเลยนะครับผม อย่างเช่นอีกตัวคันนี้ก็เป็นยันมาอีกคันนะครับ ยันมา นี่ก็รื้อรื้อนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นลูกปืนอะไรมั่ง ลูกปืนไม่ใช่ลูกปืนอะไรธรรมดานะครับ นี่ลูกปืนนี่เลยใช้นี่เลย เอ็น เอส เค นะครับผม ทุกลูกเราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ถอดกัน อัดใหม่หมดเลยนะครับผม ก็นี่ก็ฝากไว้กับร้านนักบินอวกาศติดตามในช่องของเราได้กับรถเกี่ยวคุณภาพจากเราในนาปีนานาปังนี้ นี่คือรถที่ service รอลูกค้าแล้วนะครับ เพราะทุกปีเราทำไม่ทัน วันนี้เราทำรอคุณ เลือกชมได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหมด รีบเลยนะครับ สวัสดีครับ